มาทาน
เบิ่งสวนเด้อครับเด้อพี่น้อง
บนเฮาอยู่อำเภอกุดกระพุน
อยู่อำเภอกุดข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
มาเยี่ยมยามถามข่าว
เยี่ยมยามทำข่าวพอ
พี่น้องมายามกัน มันเป็นหมอลำเก่าหมอลำใหม่
ครับ
เพิ่นมายามเพิ่นไปเห็นหัวเห็นสวน
เยี่ยมยามทำข่าวมาเฮ็ดคลิปพี่น้อง
เออ เฮ็ดคลิปพี่น้องเบิ่งมากล้วยแหล่พี่น้อง
เฮ็ดคลิปเตรียมเยี่ยมเยี่ยมยามทำข่าว
กล้วยแหล่มากล้วยเขากอกเขากำเห็นอยู่ว่าพี่น้องผู้นำ
พุ่นพี่น้องพี่น้องพุ่นพุ่นใหญ่นึงพี่น้อง
ดำเปิด ดำฮอดในเลยพี่น้องดำฮอดนวลนวลก็ดำเปิด
พุ่น ครับ
กินแทรกไว้หยังนิดนึงกินอิ่มกับเขา
พุ่น พุ่นครับ
กล้วยเบิ่งมากล้วยพี่พี่น้องมันเบิ่งพี่มา
ครับครับ
โอ้ยกล้วยเหย้าทานกล้วยเหย้า
ตามไปเด้อครับกล้วยยาววันนี้
เอ้ยกล้วยอย่างนี้เนี่ยกล้วยหอมเนาะ
เป็นกล้วยหอมพี่น้อง
โอ้ยต่ำๆพี่น้องคนน่ะ
กล้วยหอมพี่น้องพุ่น
แค่บักใหญ่ พุ่น
พุ่นพี่น้อง
พุ่นกำลังสุกกำลังอันนั้นก็หลายพี่น้องแนมพุ่นพุ่นพุ่นหลายพุ่น
พุ่นครับพุ่นครับหลายครับพี่น้องเอ้ย
พุ่นโอ้ย สวนหยังก็
สวนเพิ่นอุดมสมบูรณ์ดีครับพี่น้องเอ้ยอุดมสมบูรณ์ครับ
อุดมสมบูรณ์ อ้อยกำลังเป็นกำลังนี่อ้อยก็ดีพุ่นน่ะ
อืม
อ้อยอ้อยอ้อย
อ้อยก็งามพี่น้องอ้อยก็งาม
โอ้ยเพิ่น
งามคือจังผู้ปลูกล่ะพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งอันนี้ประธานนี่มา
อ่า
สุดยอดแท้ขึ้นพักอีเลือดแม่นบ่
ครับ
นี่นะคือเลิศแล้วนะพักอีเลิศพักอีเลิศพักอีเลิศ
สุดยอดคือผักอีเลิศ เอิ้นต้นนางเลิศพี่น้อง
เออเริ่มต้นนั่งเลิศอันนี้ก็เผือก
ครับ
เผือกก็แม่คุณยังก่อยประกัน
แม่นครับแม่นครับหลายคักครับนี่
บักพร้าวบักพร้าวกำลังสิโยดเด้อพุ่น
พุ่นมะพร้าวต้นบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
กำลังสิโยดกำลังสิโยด
ครับครับครับ
โอ้ยขนาดได้แถวนี่อุบลเฮา
ครับครับครับอุบลอุดมสมบูรณ์อีหลีครับเมืองดอกบัว
อุบลสมบูรณ์ เบิ่งเบิ่งเบิ่งบักฮงเบิ่งบักฮง
ครับ
โอ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งแน่เบิ่งแน่ต้นสิโยดแล้วพุ่น
พุ่นพี่น้อง
บักฮงบักฮง
บักฮุงบักฮุงพี่น้อง
โอ
อ่าพุ่นบักฮุง
้ย
หน่วยใหญ่ขนาดเด้อพี่น้องพุ่น
ตัวบักใหญ่
ว้าถูกผู้ใดบ่เคยเห็นมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้อมาเบิ่งเอา
เบิ่งรถประธานนะเบิ่งเอา นี่ของ
พุ่นพี่น้อง
ของแท้นะประธานนี่
ของแท้พี่น้องของแท้ของแท้นี่นี่
ของแท้ ง้อดำก็มีง้อดำก็มี
นี่เราผู้
เด็กง้อดำประธาน
เจ้าของสวนพี่น้อง
เบิ่งง้อดำเบิ่งง้อดำ
ตามไปเรื่อยพี่น้องตามไปตามไป เบิ่งงัวเบิ่งควายพี่น้อง
ง้อดำคอพันก็อยู่ที่ลก
พ่อพันธุ์ก็อยู่นี่
คอพันก็มี
นี่พ่อพันธุ์ก็มีพี่น้อง
นี่ แม่ดำเขามาสมนี่นี่เขามาสมนี่
ครับครับครับ
เขามาสมคอพัน
กำลังผสมพี่น้อง
ใช่
ใส่เจ้าของงัวอยู่ใส่เจ้าของงัว
ของว่าพุ่นพุ่นพุ่นป๋าโตอยู่พุ่น
พี่ว่าเจ้าของงัว
เจ้าของว่าพุ่น
สวัสดี เอฟซีหน่อยเร็ว
สวัสดี ว่า
สวัสดีครับอ้าวแนะนำแนะนำฟาร์มหน่อยแนะนำฟาร์มงัวหน่อย
สวัสดีครับ แม่ว่า
มาเยี่ยมเยียนเนาะ
เออ
อ่ามาเยี่ยมยามถามข่าว
ถามข่าว
มาแตะไกลมาแตะละเอียด
อ่ามาแต่ละเวทพุ่นละครับ
มาเยี่ยม
อ่าแนะแนะนำฟาร์มงัวนะครับ
งัว ลาด
ไป
งัวลาดงัวนี่เฮาล่ะครับ
เดิน ไปงัวลาดเนาะครับเนาะ
กล้วยงัวผม
ว่างัวผมหยัง เป็นยังไง ถึงอุดมสมบูรณ์กินอะไรมามั่งกินหยังมาแหน่
งัวผมก็บ่ได้ปล่อยออกจากคอกดอกมีแต่เกี่ยวหญ้า
ว่า
อ่า
ให้ล่ะครับช่วงนี้
มีแต่เกี่ยวหญ้าให้เนาะครับเนาะ
เกิดมามีแต่ปล่อยเครื่องสมรอด
ไปไปอยู่ไปอยู่ อยู่ขังขอกงัวเนี่ย แต่อัพลงเดี๋ยวอีกสองนาทีแล้ว
อยู่ใกล้ๆขอบว่า
นี่พอพันธุ์พอพันธุ์ครับนี่พอพันธุ์
อ่า ครับครับนี่เด้อครับนี่พอพันธุ์ใหญ่
ยับไปยับไปยับไปจะน้อยเออเออ
เออยับอีกจะหน่อยเขากล่องเนี่ย
เออเขาของจะน้อยฟ้าพัน
สมพันธุ์ผสมพันธุ์
ครับครับครับ
โตโต้ซื้อมัน
ติดต่อได้มาจากไสหาเขาอยาก มาผสมพันธุ์
ตัวละห้าร้อย
ตัวละห้าร้อยเนาะครับเนาะ
เองกันเองผสมให้จนติด
ครับครับครับ
มันมาแจกไม่รอด
อ่า เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับเด้อกด Subscribe กดแบบมะกรูดนำเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
ครับ